52ครับท่านอาจารย์
ผู้เช็คข้อมูลบ่ใครนั่นสิ
ครับครับก็เป็นอย่างครับนางรุ่งฤดีพันนขาผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดหัวหนอง
บ้าน
วารีสวัสดิ์ครับ
ความพร้อม ฐานที่หนึ่งว่าไงครับลงไหนจะน้อยได้บ่
ได้ครับอาจารย์ครับได้
ครับผมได้นะครับผมจะปล่อยนะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สอง ของนางรุ่งฤดีพันขาม ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท อรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์3 2 1ไป คนลังคนมา
อัน
บั้งไฟ10 ล้าน
ขออนุญาตท่านอาจารย์เสียงปรบมือให้บั้งไฟ10 ล้านหน่อยครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของไงมันของมาอยากกันสิล่ะ
บั้งไฟ10 ล้านนะครับปีนี้มี2บั้งเด้อ พี่น้องที่เคารพนะครับ ช่วยกันสื่อสารประชาสัมพันธ์
ท่านอาจารย์ธนง
ครับผม
กำนันว่าของไงมันคือของหน่อยหรอกนะ
แฟนอยู่กับนั่นหมอแล้วบางแนวนั่นละ ขอประชาสัมพันธ์นะครับบท49201เคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับบทธงนะครับ492เคลื่อนรถเด้อ นะครับเคลื่อนรถของท่านด่วนเลย ความพร้อมนะครับความพร้อมฐานที่3ฐานที่4ฐานที่5ประหันผมเบาข้างไป